ทักทายกันจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้สิพาเพื่อนๆมาเฮ็ดดอกกุหลาบสีสวยกันเด้อจ้า ใส่ริบบิ้นความยาว 40 เซนจ้า หลังจากนั้นให้เราพับลงมา 10 เซนค่ะ เหมือนในคลิปเลยเด้อจ้า หลังจากพับลงมาแล้วก็ขึ้นฐาน 4 จ้า การขึ้นฐาน 4 เฮาก็สิขออนุญาตรีไปแบบเร็วๆเด้อจ้า เพราะว่าคลิปนี้ก็สิมีขั้นตอนการเฮ็ดที่หลากหลายแหน่จักหน่อยเนาะ ขึ้นฐาน 4 แล้วแล้ว นี่จ้า ก็สิได้แบบนี้แหละจ้า ให้พลิกกลับด้านมาเด้อจ้า นี่ค่ะ พลิกกลับด้านมา แล้วก็ใส่เส้นยาวจ้า พลิกริบบิ้นไปข้างหลังค่ะ แล้วก็สอดจ้า นี่ค่ะ พลิกริบบิ้นไปข้างหลังแล้วก็สอดจ้า ค่อยเฮ็ดไปให้ครบทั้งสี่ด้านจ้า นี่ พลิกริบบิ้นไปข้างหลังแล้วก็สอดได้เลย นี่ค่ะ ลักษณะแบบในคลิปเลยเด้อจ้า บ่ต้องดึงแน่นเด้อค่ะ ถ้าดึงแน่นแล้วเดี๋ยวดอกมันสิดอกน้อย เราต้องการให้มันเฮ็ดเป็นดอกใหญ่ๆเนาะจ้า ก็สิได้แบบนี้จ้า หลังจากนั้นให้เราจับรวบทั้งสี่เส้นจ้า เส้นที่ 1 อยู่ข้างล่างสุดจ้า 2 3 4 แล้วก็รวบมาเลยค่ะ แบบนี้เลยจ้า รวบแล้วก็หมุนประมาณรอบหนึ่ง ให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วก็ริบบิ้นเส้นที่อยู่นอกสุดจ้า ให้พลิกไปข้างหลัง แล้วก็สอดใต้ฐาน บ่ต้องดึงเข้ามาแน่นเด้อจ้า พลิกไปข้างหลังแบบนี้จ้า แล้วก็สอดลงมาใต้ฐาน ลักษณะแบบนี้ล่ะค่ะ เฮ็ดไปให้ครบทั้งสี่เส้นจ้า นี่จ้า เบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อจ้า พลิกไปข้างหลัง นี่ค่ะ พลิกไปข้างหลังแล้วก็สอดเลยจ้า ชั้นแรกก็สิได้เป็นลักษณะแบบนี้เนาะจ้า กลีบชั้นที่ 2 จ้า ให้เราพลิกริบบิ้นไปข้างหลังแล้วก็สอดจ้า สอดลงมาใต้ฐานเก่านี่ล่ะจ้า เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้า เส้นยาวนี่จ้า พลิกริบบิ้นไปข้างหลังแล้วก็สอดใต้ฐาน นี่ค่ะ ให้สอดครบทั้งสี่เส้นเลยจ้า เสร็จแล้วจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ดอกกุหลาบสีสวยของเรา เสร็จแล้วก็สิเป็นขั้นตอนการตัดเด้อจ้า เราสิใช้กรรไกรโค้ง กรรไกรซิกแซก หรือว่ากรรไกรตรงก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะจ้า บางคนเพิ่นก็มักกรรไกรโค้ง กรรไกรซิกแซก หรือว่าตัดตรงก็ได้จ้า มื้อนี้เราก็สิตัดลักษณะแบบเป็นใบแฉกๆแบบนี้เด้อจ้า การตัดก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ นี่จ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ดอกกุหลาบแสนสวยของเราจ้า สิได้ลักษณะแบบนี้แหละ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ